สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วง Scary Forex นะครับ ผมเป็นรายการที่จะนำเรื่องเล่าประสบการณ์ของนักลงทุนมาเล่าให้นักลงทุนฟังนะครับ เพื่อให้นักลงทุนทุกคนนั้นมีสติไม่โลภไม่หลงนะครับ และก็ไม่จนครับ เรื่องที่เราจะนำมาเล่าให้กับคุณผู้ชมฟังในวันนี้นะครับ ทุกๆท่านครับจะเป็นเรื่องราวดีๆ ที่เกิดขึ้นในตลาดบ้าง ส่วนใหญ่เรามักจะเจอแต่คนโพสต์คนคอมเมนต์อะไรที่เป็นข้อมูลเชิงลบนะครับ วันนี้แน่นอนครับเหมือนเดิมข้อมูลที่ผมได้รับมานั้นก็มาจาก Facebook กลุ่มที่ชื่อว่า Trade Forex ไปด้วยทำงานประจำไปด้วยรวยมากมายนะครับ ตัวนี้ไม่ใช่กลุ่มของผมนะ เป็นกลุ่มของใครสักคนหนึ่งเนี่ยแหละครับที่เขาสร้างขึ้นมา แต่ มันมันเป็นกลุ่มที่ผมมองว่าดีมากเลยครับ เพราะว่าใครเขาก็มาแชร์ประสบการณ์กันได้ เรามาดูกันดีกว่าครับ เรื่องราวดีๆในตลาดวันนี้เกิดขึ้นกับพี่คนนี้นะครับ ที่ใช้ชื่อ Facebook ว่า ชากี้ซูนะครับ เขาบอกว่าตั้งแต่หนูเข้ามาในวงการเทรดเนี่ยก็เตือนตัวเองมาตลอดเลยค่ะว่าอย่าโลภมาก แต่ว่าแน่นอนค่ะ ใครๆเขาก็โลภใครๆก็อยากได้เงินใช่ไหมล่ะคะ ก็มีได้บ้างเสียบ้าง แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเสียมากกว่า จนมาเจอกับ robot trade แรกๆไม่เข้าใจว่าคืออะไร ลองใช้มาหลายเจ้าหมดไปเยอะ จนเกือบนะเดี๋ยวนะ จนเกือบออกจากวงการเทรดแล้วก็ได้มาเจอ robot ที่ใช้อยู่ปัจจุบันบอกเลยว่าชีวิตดีขึ้นมากอ้าวอ้าว ขายของนี่ครับ <laughs> เดี๋ยวก่อนครับ เอาสรุปขายของเลยเนี่ย ผมก็นึกว่ามาแชร์ประสบการณ์แบบว่าเรื่องเล่าดีๆมากมาย เอาไม่ใช่เหรอครับ เอ้า เอ้าทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะ อ๋ออยู่ดีๆขายของซะอย่างนั้นโอโอเคครับโอเค สรุปขายของนี่นะฮะ นี่เป็นการขายของจากประสบการณ์เลยนะครับ แล้วก็จะมีคนมาคอมเมนต์ถาม เป็นยังไงบ้างคะใช้ตัวไหนอยู่แนะนำหน่อยเรียบร้อยเข้าล็อกการตลาดแบบขายของแบบไม่ต้องขายของ <laughs> นะครับพี่ พี่เอกนรินทร์หัวเราะมา ผมก็งงอุตส่าห์ตั้งหัวข้อวันนี้นะครับมาแชร์เรื่องราวประสบการณ์ดีๆในตลาดเอามาดูพี่ท่านนี้ดีกว่า คนนี้อาจจะไม่ได้ขายของมาดูหน่อยสิ มาแชร์ประสบการณ์เอาแชร์อีกแล้วเหรอครับเนี่ยจากผู้มีส่วนร่วมแบบไม่ระบุตัวตนนะฮะก็คือไม่บอกว่าเป็นใคร แต่ผมอยากจะมาแชร์ประสบการณ์เฉยๆครับเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ เดี๋ยวนะ x a u s d s t d เอ๊ะแล้วก็สกุล s t d อืม อืมคุณผู้ชมครับสองคนนี้นี่มีอะไรที่คล้ายคลึงกันนะ มีอะไรที่คล้ายคลึงกันตัวพอร์ตเหมือนกันใช้โบรกเกอร์เหมือนกัน อืมน่าสนใจครับแต่ไม่เป็นไรอ่านก่อน มาแชร์ประสบการณ์ครับอาทิตย์ที่ผ่านมาจากการดู อาร์ เอส ไอ ประกอบ Time Frame ห้า นาที หนึ่ง ชั่วโมง สอง ชั่วโมง สี่ ชั่วโมง ถ้าเส้นอยู่ต่ำกว่า สามสิบ จะเข้า buy สูงกว่า เจ็ดสิบ จะเข้า sell อ่ะก็ถือว่าเป็นพื้นฐานของ อาร์ เอส ไอ นะครับ เป็นจุดที่ย่อได้เด้งได้ ถ้าตรงกันทุก Time Frame ยิ่งดี ตรงกับโซน demand supply มีให้เห็นเป็นพันจุด แต่เราเก็บก่อนตลอดเล่นสั้นได้เป้าแล้วเราก็หยุดทีแรกตั้งไว้วันละหนึ่งร้อยเหรียญอาทิตย์นี้ได้มาแปดร้อยแปดสิบเจ็ดเหรียญถือว่าเป็นโบนัสแต่บอกทุกคนที่เข้ามาใหม่อย่าโลภนะโลภทีไรพังไม่เป็นท่าอย่า overtrade lot นะอันนี้สำคัญมากอย่าหวังจะรวยเร็วแต่แนะนำเพื่อนๆศึกษาก่อนเพราะเราลงเรียนแล้วแต่เราก็ยังไม่สำเร็จ นะฮะ จากการเรียนส่วนตัวเนี่ยเราเริ่มจากศูนย์อยู่ตอนนี้เนี่ยอยู่ในตลาดมาแปดเดือนแล้วอยากจะให้ทุกคนนั้นเข้ามาใหม่หาความรู้ก่อนนะคะอย่าตามโค้ชอย่างเดียวค่ะเป็นกำลังใจให้กับคนที่กำลังท้ออืม ผมจะบอกกับคุณผู้ชมว่า สำหรับพี่ท่านที่โพสต์แบบไม่ระบุตัวตน ตัวนี้ ผม ใช้อยู่เหมือนกัน กลยุทธ์เดียวกันเลยครับ จนตกใจเลยแล้วตัว อี เอ ที่ผมสร้างมาเนี่ยนะครับ อันนี้ไม่ได้ขายของนะเพราะไม่ได้ปล่อยขายนะครับแต่หลักในการทำ อี เอ ที่ผมสร้างมาผมใช้หลักการนี้เหมือนกันทั้งทุน คือเราต้องเข้าใจก่อนเดี๋ยวผมขยายความให้ตัวนี้ทุกคนเอาไปใช้ได้เลยนะครับเป็นกลยุทธ์ตกทอดนะฮะนักทุนดูนะอันดับแรกครับเราจะเพิ่มตัวของ อี เอ เข้าไปในพอร์ตของเราก่อนซึ่ง อี เอ ไม่ใช่ อี เอ โอ้ยตายครับไปพูดถึง อี เอ ไม่ใช่ อี เอ ครับ Indicator Indicator แต่ละตัวเนี่ยนะฮะเขาจะมีหน้าที่ มีวิธีการที่มันแตกต่างกันออกไปครับ แต่ผมแค่จะบอกว่าแต่ก่อนเนี่ยที่ผมได้เริ่มใช้ตัวของ Indicator ที่ชื่อว่า อาร์ เอส ไอ ผมก็จะมีหลักการแบบนี้เหมือนกันครับก็ไม่ได้มีอะไรมากเลยครับ เจ็ดสิบ สามสิบ แค่นั้นเอง แต่ทีนี้ พอผมเข้าไปลองศึกษาข้อมูลก็พบเจอว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยจะมีหลักความคิดแบบนี้ถ้าตัวของ อาร์ เอส ไอ นะครับผมขึ้นมาถึงโซนประมาณ เจ็ดสิบ แล้วคุณจะต้องกด sell นะเดี๋ยวพอกราฟลงคุณจะปิดกำไรนะถ้าเกิดว่าตัว อาร์ เอส ไอ ลงมาถึง สามสิบ ด้านล่างแล้วนะคุณจะต้องกด buy นะเมื่อคุณกด buy กราฟขึ้นคุณก็จะได้กำไรนะสมัยก่อนผมก็เข้าใจแบบนี้ครับจนเอาวิธีพื้นฐานตรงนี้มาเทรด ผลปรากฏสุดท้ายแล้วเสียเงินครับเพราะอะไรครับเพราะว่าในบางครั้งนั้นตัวของ อาร์ เอส ไอ เนี่ยมันขึ้นถึงโซน Overbought กับ Oversold จริงอยู่แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะต้องกลับตัวกลับใจ บางครั้งเขาอาจจะแค่ย่อครับย่อนิดเดียวแล้วกราฟก็ขึ้นแล้วไปต่อเลยสุดท้ายผมก็เลยโดนลาก ผมก็เลยแอบมองช่วงหนึ่งว่า อาร์ เอส ไอ จริงๆมันไม่น่าจะใช้ได้ครับแต่พอท้ายที่สุดแล้ว ผมลองมานั่งคิดครับว่าทำไมคนอื่นใช้ได้แล้วเราใช้ไม่ได้อ๋อมันเป็นเพราะว่าตลาดเนี่ยเขาจะมีสิ่งที่เรียกว่าการคลายสถานะ นะครับการคลายสถานะหมายความว่า อาร์ เอส ไอ นะครับเข้าสู่จุด overbought เป็นที่เรียบร้อยเหมือนในภาพนี้เลยใน time frame H อันนี้ เอช โฟร์ แล้วนะครับนักลงทุนครับก็ขึ้นขยับปรับตัวขึ้นแบบนี้จนถึงตรงนี้คนส่วนใหญ่มักจะ sell แต่ผมจะบอกกับนักลงทุนว่าเวลาเราเจอเหตุการณ์แบบนี้อย่าเพิ่ง sell ครับเพราะอะไรรู้ไหมฮะ ถ้ากราฟเกิดการย่อตัวเกิดการเป็นแท่งเทียนสีแดงๆจริง ถ้าเกิดว่าเป็นแท่งเทียนสีแดงๆที่ยาวมากเลยเนี่ย เราจะต้องมาดูที่ อาร์ เอส ไอ ประกอบด้วย ถ้าสมมุติว่า อาร์ เอส ไอ นะครับผมมีการขยับลงมาแบบแรงมากๆเลยในขณะที่ว่ากราฟแท่งเทียนสีแดงตรงนี้ มันลงมาแค่นิดเดียวครับ แปลว่าถ้ากราฟเขาจะขึ้นต่อ อาร์ เอส ไอ มันก็จะเหลือพื้นที่ในการกลับขึ้นไปอยู่ด้วยเช่นเดียวกัน อันนี้เป็นสิ่งที่ต้องระวังข้อควรระวังข้อหนึ่งและที่ว่า อาร์ เอส ไอ อาจจะเป็นสัญญาณหลอกได้ อย่างที่สองก็คือมันมีการเลี้ยงไข้คำว่าเลี้ยงไข้คือยังไงครับ อาร์ เอส ไอ นะครับคนมักจะถูกหลอกเนี่ยนี่ครับอย่างเคสก่อนหน้านี้เลย ว่า อาร์ เอส ไอ เข้าสู่โซน overbought เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ยังไงเราจะต้องกด sell แน่ๆเพราะว่ากราฟจะทุบลงอย่างหนัก เมื่อ อาร์ เอส ไอ เข้าสู่โซนที่มีคนกด sell ปุ๊บอ่ะถ้าโชคดีกราฟมันจะลงแบบนี้เลยครับ และนักทุนก็อาจจะสามารถปิดทำกำไรได้ แต่บ่อยครั้งนักทุนครับ เชื่อไหมครับว่า บางครั้งเราเห็นสัญญาณ overbought แล้ว แต่เรากลับไปกด sell กราฟย่อนิดเดียวจริงๆครับ แค่หลักร้อยจุด แล้วก็ไปต่อครับขึ้นทำ high ใหม่ต่อไปเรื่อยๆ แล้วที่น่าเกลียดคืออะไรรู้ไหมครับ อาร์ เอส ไอ มันจะป้วนเปี้ยนวนเวียนอยู่แถวตัวเลขเจ็ดสิบแบบนี้ไปเรื่อยๆครับ ขึ้นลงขึ้นลงดุกดิกดุกดิกแบบนี้ แต่กราฟปัจจุบันไปเรื่อยๆเลยทำ high ใหม่ บางคนถามทำไมมันเป็นแบบนั้นล่ะคุณครับ ภาษาเทคนิคที่ผมตั้งชื่อให้เราเรียกว่าการเลี้ยงไข้ คือมันจะเป็นการขึ้น สลับกับการย่อตัวใน time frame เล็กๆครับ มันจะเกิดแท่งเทียนแดงบ้างเหลืองบ้างสลับกันไปแบบนี้จนทำให้ อาร์ เอส ไอ นั้นมีการเลี้ยงไข้อยู่ตรงนี้ คนที่ไม่เข้าใจสัญญาณเขาก็คิดว่าเมื่อ อาร์ เอส ไอ แตะเจ็ดสิบ เราก็จะสามารถกด sell ได้ สุดท้ายโดนลากต่อไปเรื่อยๆ ดังนั้นนักทุนต้องระวังด้วยนะครับ ผมไม่เข้าใจคุณคือหลักการดูมันดูยังไงนะ อ่ะทุกคนครับ ฟังแบบนี้นะครับ ฟังต่อนะเดี๋ยวผมขยายความให้ หลักในการดูว่า อาร์ เอส ไอ เนี่ยเขามีการเลี้ยงไข้ไหม จะได้ไม่ถูกหลอก มันจะเป็นแบบนี้ เวลาที่กราฟขยับปรับตัวขึ้นไปนะ อ่ะ อาร์ เอส ไอ ต้องขึ้นด้วยตามอันนี้ถูกต้อง แล้วเวลาที่กราฟขยับปรับตัวลงมา ถ้าเขาลงนิดเดียว อาร์ เอส ไอ ก็ควรจะต้องย่อลงไปในอัตราส่วนที่เท่าๆกัน และในขณะเดียวกันนะ คือพูดได้ง่ายครับว่าทั้งสองภาพเนี่ยควรจะเหมือนกันนะครับ เราถึงจะสามารถรู้ได้ อันนี้จะช่วยนักทุนกรองได้ในระดับหนึ่งครับ และข้อควรระวังข้อที่สามนะครับ ซึ่งเป็นตัวที่ทำให้ผมสามารถใช้ อาร์ เอส ไอ ในการทำกำไรได้ดีเลย ไม่ถูกหลอกแล้ว ไม่ว่าจะเจอสัญญาณการอิ่มตัว ไม่ว่าจะเจอสถานการณ์เลี้ยงไข้หรือเปล่า หนึ่ง นักลงทุนจะต้องรู้พื้นฐานของกราฟสินทรัพย์นั้นๆว่าเทรนด์ณปัจจุบันเนี่ยมันเป็นเทรนด์หน้าอะไรครับ เป็นเทรนด์หน้า buy ไหม หรือว่าจะเป็นเทรนด์หน้า sell อยู่ อย่างในตอนนี้ถ้าสมมุติว่าเราตอบได้ว่าทองคำพื้นฐานในตอนนี้ของเขาเนี่ยเป็นเทรนด์หน้า buy อยู่แล้ว นักลงทุนไม่ต้องสนใจตัวเลข เจ็ดสิบ จะ oversold จะอะไรก็ตามแต่ รอเขาย่อมาตามธรรมชาติแล้วก็กด buy ได้เลยครับ แค่นั้นเองครับผม ไม่ยากเลยใช่ไหมฮะ เทรดตามเทรนด์นั่นแหละครับ แล้วก็เอาตามสภาวะตลาด เอ๊ะฟังดูเหมือนง่ายนะคุณนะก็เทรดตามเทก็ได้กำไรเหรอครับ แล้วหลักในการเข้าออเดอร์ล่ะผมต้องการตรงนี้ถูกไหมฮะ ทุกคนอยากจะได้หลักในการเข้าออเดอร์ เพราะฉะนั้นหลักในการเข้าออเดอร์โดยส่วนตัวแล้วผมเป็นคนที่เทรด time frame ใหญ่ เพราะว่าเราจะเน้นในการถือยาว ออเดอร์ที่เราจะเข้านะครับนักลงทุนผมจะแบ่งออกเป็น สอง ประเภทด้วยกัน โดยปกติแล้ววิธีการเทรดทองคำของผมนั้นเราจะใช้ time frame อยู่ด้วยกันทั้งหมด หก time frame นี่ ผมจะใช้อยู่ด้วยกัน หก ตัว เดี๋ยวจะอธิบายให้นักลงทุนฟังนะครับ ห้า หก ว่าอย่างไร สมมติว่าผมต้องการที่จะเทรดสั้นรายวัน เดี๋ยวนะ อันนี้เกินหรือเปล่า สี่ ห้า หก เจ็ด อ่ะอันนี้เกิน อันนี้พับเก็บไว้ก่อน อ่านี่เป็นตัวอย่างนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยน template นิดนึงนักลงทุนจะได้ไม่งง โอ้วันนี้มาสาระความรู้ครับ เอาวิธีการเทรดไปเลยนะฮะ ลองดูนะครับ ใครที่ยังงงๆยังไม่ได้ ไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะว่าเรื่องนี้มันต้องใช้เวลาหน่อยครับนักลงทุนไม่ใช่ว่าทุกคนจะสามารถฟังครั้งเดียวแล้ว นำไปใช้ได้เลยนะครับ แต่ผมกล้าพูดได้เลยว่านี่คือวิธีการที่ผมใช้เทรดอยู่ในทุกๆวัน คือพอผมไม่ได้เปิดคอร์สสอนปุ๊บเนี่ยมันไม่มีอะไรที่เราจะต้องมาปิดบังกันแล้วครับนักลงทุนเอาวิธีการตัวนี้ไปใช้เลย เพราะว่าผมขอแค่กำไรจากในตลาดก็พอแล้วนะฮะ ผมจะแบ่ง time frame เป็น time frame ใหญ่กับ time frame เล็กนะครับ time frame เล็กเนี่ยผมจะเปิดกราฟไว้ สาม ตัวก็คือ เอ็ม ห้า เอ็ม สิบห้า เอ็ม สามสิบ ส่วน time frame ใหญ่ที่ใช้ในการถือยาว ผมจะใช้ เอช วัน เอช โฟร์ และก็ Day วัน ครับ แล้ววิธีการในการเทรดนั้นมาอย่างไร ก็เหมือนเดิมครับ เราจะใช้ indicator ที่ชื่อว่า อาร์ เอส ไอ นี่แหละครับ และตัวระดับเลเวลผมไม่เอาแล้วตัวเลข เจ็ดสิบ สามสิบ เพราะว่าคนเนี่ยเขาใช้กันเยอะ แล้วบางครั้งมันเกิดสัญญาณหลอก มันไม่ได้ overbought ไม่ได้ over มันไม่ได้ oversold จริงๆ ผมก็เลยอาจจะใช้เป็นตัวเลขนะครับ เอ่อ เอาสักประมาณ ยี่สิบ อ่ะ บวกเพิ่มไปอีก นี่ add ตรงนี้ไปเลย สิบ แล้วก็ตัวเลข เจ็ดสิบ นี่อาจจะไม่เอาครับ เพราะว่ามันยังสูงอยู่ก็คงจะเปลี่ยนไปสัก แปดสิบ แล้วก็บวกเพิ่มไปอีกเป็น เก้าสิบ นะฮะ แล้วก็เพิ่มตัวเลขตรงกลางนิดนึงก็ได้เพื่อความสวยงามเอาเป็นตัวเลข ห้าสิบ ทวนอีกครั้ง ก็จะมี สิบ ยี่สิบ แปดสิบ เก้าสิบ แล้วก็ ห้าสิบ ครับ กดโอเค นี่เราก็จะได้นะครับ หน้าตาแบบนี้แล้วครับ เดี๋ยวผม save template นิดหนึ่งอ่า มาดูนะครับนักทุนครับ มาดูนะ อันนี้คือวิธีการตั้ง อาร์ เอส ไอ ที่ผมใช้อยู่ ใช้จริงๆเลยล่ะ ในชีวิตปัจจุบัน ไปครับ ไปครับ เปลี่ยนก่อน นี่ แล้วก็อย่าลืมครับ เปลี่ยน template โอเค เรียบร้อยนะฮะ นี่ วิธีการเทรด เอาแบบไหนก่อน เอาสั้นก่อนหรือว่ายาวก่อน เอาเอาสั้นก่อนแล้วกัน เพราะว่าในห้องของเราส่วนใหญ่เป็น day trader กัน day trader เนี่ยผมจะใช้แค่ถามสาม time frame นี้ครับ Time Frame ห้า นาที ผมจะกด buy ก็ต่อเมื่อผมจะรอ อาร์ เอส ไอ นะครับลงมาเนี่ยให้มันใกล้เคียงกับตัวเลข ยี่สิบ สิบ ให้มันมากที่สุดก่อนครับ หลักการเหมือนกันทั้ง สาม ตัวเลย สิบห้า ด้วย สามสิบ ด้วย ก็คือเป็นการวิเคราะห์แบบใช้ multi time frame ครับ สามสิบ รอใกล้ๆกับตัวเลข ยี่สิบ สิบ ก่อน เอ็ม สิบห้า รอใกล้ๆกับตัวเลขด้านล่าง เอ็ม ห้า จะเป็นตัวในการ confirm ว่าคุณสามารถเข้าออเดอร์ได้แล้วครับ ถ้ายังงงมาดูภาพประกอบ สมมุติว่าในวันนี้นะครับ ถ้าทองคำยังอยู่ในลักษณะอาการแบบนี้ แน่นอนว่าคุณไม่มีทางได้ออเดอร์ผมอย่างแน่ๆ ผมจะไม่กดเข้า buy เลยครับ คือจะไม่เทรดเลย ก็จะนั่งเฝ้ารอเข้าไปเรื่อยๆ บางคนถามว่าถ้าไม่เทรดเลยมันก็ไม่ได้กำไรสิครับ แล้วมันจะมีความหมายอะไรนักทุนครับ ถ้าเราตั้งใจที่จะเทรดตลอดเวลาเลยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่มันไม่ได้เป็นจุดที่สามารถทำกำไรให้กับเราได้เลย มันก็จะเป็นการที่เราเข้าออเดอร์ทิ้งไว้ แล้วก็ปล่อยลากอยู่ในตลาด บางครั้งอาจจะไม่ได้หลับไม่ได้นอนก็ได้ เพราะต้องมาเฝ้า เพราะไม่รู้ว่ากราฟเนี่ยมันจะสามารถทำกำไรให้กับเราได้ในตอนไหน ดังนั้นใครก็ตามที่ยังมีอาการแบบนี้อยู่ ผมเลยแนะนำว่าลองเอาวิธีการแบบนี้ไปใช้ครับ และนักลงทุนจะไม่เสียเวลาในการเฝ้ากราฟ อันดับแรกครับ Time Frame เอ็ม สามสิบ ย่อลงมาใกล้เคียงกับโซน Oversold มากๆ หลังจากนั้นดูซิว่า เอ็ม สิบห้า เนี่ยมันยังเหลือพื้นที่ในการลงไหม บางครั้งนะครับผม เอ็ม สามสิบ เนี่ยมันตกอยู่แถวๆประมาณสัก อาร์ เอส ไอ ยี่สิบสอง แต่ว่า เอ็ม สิบห้า อาร์ เอส ไอ มันยังอยู่แถวๆประมาณ สามสิบ อยู่เลย เพราะฉะนั้นต้องรอครับ รอใกล้กัน เอาละทีนี้ เอ็ม สามสิบ มาแล้วครับ เข้าสู่โซน ยี่สิบ แล้ว เอ็ม สิบห้า เข้าสู่โซน ยี่สิบ แล้ว ที่เหลือเตรียมตัวกดออเดอร์ได้เลย ใน Time Frame ห้า นาที แล้ว ห้า นาทีนี่มันจะต้องถึงไหนคุณครับ ต่ำกว่า ยี่สิบ ด้วยเช่นเดียวกัน ถ้าต่ำกว่าพวกนี้สามารถกด buy ได้เลย ขอแค่ครบเงื่อนไขทั้ง สาม ตัว สาม Time Frame บางคนอาจจะบอกว่าคุณแต่ว่าถ้า เอ็ม สามสิบ นะมันเข้ามาสู่ ยี่สิบ แล้ว เอ็ม สิบห้า เข้ามาสู่ ยี่สิบ แล้ว ซึ่งมันเป็น Time Frame ที่ใหญ่กว่า ทำไมเราถึงไม่กดเลยล่ะครับ เพราะอะไรนักทุนครับ การที่เราจะดูว่า อาร์ เอส ไอ มีการเลี้ยงไข้หรือไม่นั้นเราจะดูจากไหนรู้ไหมครับ เราจะดูจาก Time Frame เล็ก ยิ่งเล็กขนาดหนึ่งนาทีนี่ยิ่งดีเลยนะครับ เพราะอะไร บางครั้งนะฮะ เอ็ม สิบห้า มันลงแล้วถึงตรงนี้แล้ว เอ็ม สามสิบ มันลงถึงตรงนี้แล้ว แต่ว่า เอ็ม ห้า ยังไงครับ เอ็ม ห้า ยังอยู่ด้านบนอยู่ตรงนี้อยู่เลย อาร์ เอส ไอ ของ เอ็ม สิบห้า กับ เอ็ม สามสิบ อยู่ ยี่สิบ แต่ว่า เอ็ม ห้า นาทียังอยู่ที่ประมาณ หกสิบเจ็ดสิบ อยู่เลย นั่นแปลว่าอะไรครับ แปลว่าใน Time Frame เล็กมันยังมีโอกาสในการทุบลงต่อได้ ทุบลงต่อเด้งกลับขึ้นมา ทุบลงต่อเด้งกลับขึ้นมา แล้วตัว เอ็ม สิบห้า กับ เอ็ม สามสิบ จะเกิดอะไรขึ้นครับ กราฟมันก็จะลากออเดอร์ buy ของเราลงไปเรื่อยๆ ดังนั้นเราจะต้องรอให้เงื่อนไขครบทั้งหมดนะครับ จบ นี่คือวิธีการเทรดสั้นแบบรายวันที่ผมใช้อยู่ แต่ละวันนี่บางทีผมไม่นั่งเฝ้ากราฟเลยนะฮะ ผมจะทำการแจ้งเตือนแบบนี้นักทุนครับนี่ เราจะทำการแจ้งเตือนในมือถือ แจ้งเตือนไว้เลยครับ เราตั้งแบบนี้นะ มันจะมีคำว่า alert อยู่ เดี๋ยวผมขอดูนิดนึง อยู่ไหนอ้าว alert ผมหายไปไหน trading นี่ตั้ง alert ตั้ง alert จุดราคาตรงไหนอะไรอย่างไรก็ได้ครับ เป็นจุดเบื้องต้นก่อนนะฮะ บางทีผมออกไปนอกบ้านขับรถแบบนี้ เราจะตั้งแจ้งเตือนเอาไว้ และพอราคาทองคำลงมาถึงนะฮะเขาก็จะส่งสัญญาณแจ้งเตือนเข้าไปยังมือถือผม ถ้าหน้าคอมเนี่ยจะมีเสียงแบบนี้ แต่ถ้าในมือถือผมเดี๋ยวผมให้กับนักทุนดูนะว่ามันจะขึ้นออเดอร์แจ้งเตือนแบบนี้นี่ครับ มันจะมีบอกกับเราเลยนักทุนนี่แบบนี้นี่ในมือถือนะฮะเขาก็จะบอกกับเราเลยว่าคุณครับตอนนี้เนี่ยมันมีสัญญาณการแจ้งเตือนนะ มันมี alert มาจากคอมพิวเตอร์จาก เอ็ม ที โฟร์ เอ็ม ที ไฟว์ ของคุณ ผมก็ค่อยกลับเข้าไปดูกราฟ แค่นั้นเองครับ จะเห็นไหมครับว่าในแต่ละวันเนี่ยในความเป็นจริงบางทีเราไม่ต้องนั่งเฝ้ากราฟก็ได้นะฮะ ขอแค่รอจังหวะเทรดให้ดีๆ แล้วค่อยเข้าไปเทรด ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะจบไวมากครับ เราไม่จำเป็นต้องไปนั่งเฝ้าจริงๆนะฮะ บางคนเข้าใจว่า full time trader เนี่ยคุณจะต้องนั่งเฝ้าอยู่ในกราฟตั้งแต่หกโมงเช้ายันเลิกงานห้าทุ่ม มันถึงจะเป็น full time trader อันนี้คุณผิดเลย คุณเข้าใจความหมายผิดแล้ว full time trader หมายความว่าเป็นคนที่ใช้อาชีพในการเทรดนะครับในการเลี้ยงชีพ นี่แหละครับ และจากสถิติของสถาบันการเงินท่านนักลงทุนได้ไปดู documentary หรือว่าสารคดีนะครับ สารคดีเนี่ยจะมีคลิปวิดีโอที่เผยแพร่อย่างชัดเจนเลยว่าเทรดเดอร์ประจำสถาบันการเงินอย่าง Goldman Sachs เจ พี Morgan เขาไม่มีใครนั่งเฝ้ากราฟเลยนะครับ เชื่อไหมครับว่าในขณะที่เรานั่งไลฟ์สดอยู่ในขณะนี้ถ้าบ้านเขาเช้าแล้วข้าจะออกไปวิ่งก็ได้ ไปว่ายน้ำไปตีกอล์ฟไปทำอะไรไปห้างดูหนังฟังเพลงก็ได้ เขาจะสนใจแค่ว่าตอนนี้เนี่ยราคามันใกล้เคียงกับจุดที่ผมมองหรือยัง ถ้ามันใกล้ผมถึงจะมานั่ง รอการ execution order ครับ ไม่มีฮะนั่งเฝ้ากราฟแบบนี้ตั้งแต่เช้ายันเย็น เพราะฉะนั้นใครอยากจะเป็น full time trader ต้องลองปรับดูนะครับ และแผนการในระยะยาวล่ะคุณครับ หลักการเดียวกันเลยครับ ผมจะรอนะครับ แต่ว่าอันนี้จะสวนกันนะนักลงทุนจะสวนกันนะ ฟังอีกครั้งนะ ถ้าเป็นการเทรดสั้นรายวัน day trade เราจะเริ่มดูตั้งแต่ เอ็ม สามสิบ เอ็ม สิบห้า และค่อยมาเตรียมตัวกดออเดอร์ใน time frame ที่เล็กที่สุด แต่สำหรับ time frame ใหญ่หรือว่าการถือยาว ผมจะเริ่มเข้าออเดอร์ตั้งแต่ time frame เอช วัน เลยครับ เอช วัน เมื่อคุณเข้าสู่ ยี่สิบ ผมจะเริ่มกดออเดอร์เลย หลังจากนั้นจะเริ่มเข้าออเดอร์สะสมเพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่งก็ต่อเมื่อ time frame ใหญ่ๆ เขาใกล้จะลงสู่โซน oversold ครับ นี่แหละครับ เป็นวิธีการเทรดที่ผมใช้ในการดำรงชีวิตอยู่ทุกวันนี้ แบ่งพอร์ตออกเป็น สอง พอร์ต พอร์ตเทรดสั้นรายวันเป็น day trader พอร์ตเทรดระยะยาวๆ ออกหลอตน้อยหน่อยด้วยเงินทุนที่พอประมาณ และก็เริ่มสะสมได้เลย ไม่แน่ใจว่าวันนี้พี่ๆนักทุนจะได้ประโยชน์ได้สาระความรู้อะไรหรือเปล่านะครับ ถ้านักทุนตามทันยังไง พิมพ์คำว่าทันบอกผมหน่อยนะครับ ผมจะได้รู้ว่านักลงทุนสามารถ ฟังตรงนี้แล้วก็ได้แนวคิดไปประยุกต์ใช้หน่อย ยังไงฝากไว้นะครับ วันนี้เป็นสาระเกี่ยวกับการเทรดจริงๆ แล้วไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลยนะครับวิธีการเทรดของผม มีแค่นี้แหละครับ ถ้าเป็นเรื่องราวทางเทคนิค ส่วนพื้นฐาน Fundamental ก็ขอแค่นี้ครับ ขอแค่ว่าเรารู้พื้นฐานของสินทรัพย์นั้นๆหน่อยว่าคุณเป็นหน้าบายเพราะอะไรมันถึงจะไปด้วยกันได้ แต่ถ้าเกิดว่า เราไม่รู้เลยว่ากราฟแต่ละตัวเขาขึ้นเพราะอะไรเขาลงเพราะอะไรบางทีไปเทรดตามเทคนิค และพื้นฐานมันเปลี่ยนเนี่ยผมก็ไม่รู้ตัวเหมือนกันเพราะว่าผมกำลังทำการสวนเทรนอยู่ก็โดนครับ น่าถูกจะสังเกตว่าผมไม่ได้เทรดสกุลเงินไม่ได้เทรดบิตคอยอะไรแบบนี้เลยนะครับเป็นเพราะอะไรครับเป็นเพราะว่าผมยังไม่ได้ไปศึกษาว่าพื้นฐานของแต่ละตัวคืออะไร แต่อย่างช่วงไหนถ้าเกิดว่าผมตามข่าวน้ำมันบ่อยๆอ่ะผมรู้แล้วว่าช่วงนี้น้ำมันมีปัจจัยอะไรนะติดตามดัชนีหุ้นบ่อยๆก็รู้แล้วว่าช่วงนี้มีปัจจัยอะไรบ้าง เราจะเทรดได้อย่างสบายใจเลยครับ อ่าขอบคุณมากเลยนะครับมาดูคอมเมนต์ของพี่ๆก่อนนะครับขอบพระคุณมากๆเลยนะสำหรับการคอมเมนต์แล้วถ้านักลงทุนเห็นว่าเป็นประโยชน์นะครับยังไงก็ฝากกันกดแชร์กันเอาไว้ด้วยเดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้ผมจะโพสต์ย้อนหลังเอาไว้ให้นะครับพี่แคนดี้บอกว่า Hidden ค่ะการไปต่อของเทรดต้องตัดห้าสิบก่อนขอบคุณพี่แคนดี้มากๆเลยครับสำหรับคำแนะนำครับอาจารย์สุริยยุทธบอกว่าสุดยอดเลยครับขอบคุณครับแล้วก็พี่จงรักขอบคุณมากเลยนะครับได้ประโยชน์มากเลยจากห้างทองจงรักพี่วรพลขอบคุณครับ ได้ครับได้มีใครอยากถามอะไรไหมนักลงทุนครับ มีแค่นี้จริงๆ trade setup ของผมไม่มีอะไรซับซ้อนอะไรมากมายเลยนักลงทุนครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยอันนี้คือหลักการในการเข้าออเดอร์ของผมนะว่าดูอย่างไรส่วนหลักการในการทนฟ้าทนกำไรจะดูว่าจะเก็บกำไรจุดไหนหรือว่าตั้ง เอส แอล จุดไหนยอมแพ้อย่างไรเดี๋ยวคงจะต้องมาต่อกันใน อี พี ถัดๆไปครับฝากกับคุณผู้ชมไว้ประมาณเท่านี้ก่อนพี่อนินบอกว่าแต่ทำไม เอ็ม ที โฟร์ ผมหา alert ไม่เจอครับ พี่อนินครับใน เอ็ม ที โฟร์ อันนี้ก็คือ เอ็ม ที โฟร์ นะพี่นะ เราต้องคลิกขวาดูในคำว่า trading ครับและเราจะเจอคำว่า alert นะครับต้องคลิกเข้ามาในหัวข้อ trading ก่อนนะถึงจะเจอครับพี่มันจะไม่ได้อยู่ในตัวเมนูภาพรวมแบบนี้นะครับ ประมาณนี้เลยครับ เดี๋ยวส่งข้อมูลให้กับ